จะให้โลกมนุษย์เป็นดั่งใจเราคิดไม่มีเลยแล้ว
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากให้โลกมนุษย์เป็นดั่งใจเราคิด อันนี้จะเป็นทุกข์มาก
ครับ
ฝากไว้ มาเราไม่ได้เอาอะไรมานะ
ครับ
อาศัยบุญเท่านั้นที่เราสร้างไว้ จัดสรรให้มาสู่โลกมนุษย์ เมื่อ เรามายืมของโลกมนุษย์ใช้คือร่างกายนี่นะ
ครับ
เมื่อมันผุมันพัง พญาจิตราชก็กลับ
ครับ
เห็นไหม โดยไม่ได้อะไรไปสักอย่าง ของโลกมนุษย์
ครับ
แม้ร่างกายนี้ก็เป็นสมบัติโลกมนุษย์ ไม่มีใครเอาไปได้เลยนะ เห็นไหม
ครับ
ทุกอย่างทิ้งไว้หมด แล้วเป็นทุกข์ทำไม
เพราะความไม่รู้ครับ
เนอะ
ครับ